สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำของขวัญวันวาเลนไทน์กัน เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะคะ วันของคนมีคู่ใช่หรือเปล่า แต่ก็ฟิล์มนะคะ ก็ยังไม่มีคู่ใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะมาทำของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับคนที่เรารักเช่น ครอบครัวเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นพวงกุญแจลูกปัดนะคะ อุปกรณ์ฟิล์มก็คือมีครบค่ะ คือแบบของแน่นมากนะคะ แล้วก็วันวาเลนไทน์เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องหาของขวัญให้กับแฟนนะคะ เราสามารถให้เพื่อนให้คนที่เรารักหรือคนในครอบครัวก็ได้นะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องใช้ในการทำพวงกุญแจอย่างแรกคือจะเป็นเอ็นนะคะ เป็นแบบนี้เอ็นยืดนะคะ นี่ฟิล์มมี3อันเลย แล้วก็จะมีเป็นโซ่ไข่ปลานะคะทุกคน นี่ฟิล์มก็เก็บไว้เป็นกระปุกแบบนี้ แล้วมันก็จะมีเป็นห่วงเงินเหล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นห่วงเงินแบบเหล็กวงกลมแบบเนี้ยทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็จะเป็นตัวลูกปัดของเรานะคะ ฟิล์มมีหลายแบบมากๆ ดู นี่ทุกคน แต่เห็นด้านหลังน่าจะชัดกว่า นี่นะคะ ก็คือฟิล์มมีหลายแบบ แล้วก็จะมีพวกตัวอักษรด้วยนะคะ เผื่อจะใส่เป็นชื่ออะไรแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวฟิล์มก็ขอเจาะมาที่ตัวตรงโต๊ะละกันนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ แล้วก็พาทำพวงกุญแจไม่พอนะคะ เราก็จะพาห่อใส่ซองกันด้วยนะคะ แล้วก็เขียนเป็นการ์ดหรือว่าเขียนเป็นคำที่อยากจะบอกถึงเขาก็ได้นะคะ แล้วก็จะพาตกแต่งกันด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์ของฟิล์มนะคะ ก็จะมีเป็นกล่องลูกปัดนะคะ ของฟิล์มก็จะกล่องใหญ่นิดนึง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยชอบร้อยลูกปัดมาก มันมีหลายลายไง เราก็ต้องแยกแบบไว้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเอ็นแบบนี้นะคะ ไซส์ 0.6 โซ่ไข่ปลา แล้วก็จะเป็นห่วงวงกลมนะคะ ที่บอกไปนี่จะเป็นห่วงวงกลมแบบนี้ แล้วฟิล์มก็ไปหากรรไกรมาด้วยนะคะ เอาไว้ตัดเส้นเอ็น หรือว่าตัวเอ็นยืดของเรานะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟแช็กด้วย เพราะว่าฟิล์มจะเอาไว้ลนตอนมัดปมเสร็จนะคะ มันจะได้ติดกันเนาะ จะได้ไม่ขาดด้วย ก็เผื่อเอาไว้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มร้อยกันเลยดีกว่า ของฟิล์มนี่คือ ไปหาตัวลูกปัดแบบชื่อมาแล้วนะคะ ฟิล์มก็จะทำเป็นชื่อฟิลนะ ให้ฟิลก็จะเป็นโทนสีชมพูแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มร้อยกันนะคะ ส่วนตัวอันนี้ฟิล์มก็หามาแล้ว คลิปนี้จะได้แบบไม่ต้องหายากๆนะคะ หาไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราก็จะมาตัดเอ็นกัน ฟิล์มก็จะวัดเลยนะคะ ว่าแบบเราต้องใช้ประมาณไหน ถ้าใช้ประมาณนี้เราก็ตัด ก็กะเอานะทุกคน ฟิล์มไม่ได้แบบมีไซส์มาตรฐานอะไรขนาดนั้น ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วฟิล์มก็จะเอาสองฝั่งเนี่ยเข้าหากันประกบเข้าหากัน มันก็จะเป็นท้ายแบบนี้ใช่ไหม แล้วฟิล์มก็จะหาเป็นพวกตัวลูกปัดนะคะ มาใส่ตรงท้ายก่อนเลย วันนี้เราจะใช้ตรงท้ายเนี่ยเป็นดอกไม้สีชมพู คีปวันวาเลนไทน์นะคะ จะแบบสดใส โลกนี้จะเป็นสีชมพู นี่เราก็จะร้อยเข้ารูตรงท้ายเขาแบบนี้นะคะ เอาแค่เส้นเดียวก่อนนะทุกคน ใส่แค่เส้นเดียวนะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ให้เขาแบบอยู่ล่างสุดแบบนี้ แล้วก็หาตัวใส่ตรงกลางนะคะ แบบ ให้มันเป็นจุดตรงกลางทุกคนใส่สีอะไรก็ได้ให้มันตัดๆกันหน่อย ฟิล์มก็จะเลือกเป็นสี อะไรดี ชมพูไหม แต่ว่าเป็นชมพูเข้ม อุ้ยชมพูเข้มก็สวยทุกคน เราก็ร้อยเข้าไปเลยทั้งสองฝั่งนะคะ เข้าไปแบบนี้นะ สองเส้นเข้าไปเลย แล้วก็ เอาสองเส้นเสียบเข้าไปในรูอีกทีนึง ก็จะเป็นรูอีกฝั่งหนึ่งอะทุกคน เข้าไปเลยนะคะ สองเส้นเหมือนกัน นี่ แล้วก็ดึงให้มันตึงๆ นี่นะคะ ตรงท้ายเราจะได้ไม่ต้องมัดปมเนาะ แล้วเขาก็จะ ออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้ แล้วเราก็สามารถร้อยอย่างอื่นเข้าไปต่อได้เลยนะคะ แค่นี้เองง่ายมาก อ่ะ ฟิล์มก็จะเลือกลูกปัดเป็นแบบนี้นะคะ ด้วยความที่เรามีหลายแบบไง ใส่เข้าไป ใส่สองเส้นเลยนะ ลืมบอก <laughs> นี่ ใส่เข้าไปทั้งสองเส้นเลย ใส่ยากจุง อ่ะ ค่อยๆใส่ ใจเย็นๆ <laughs> นี่นะคะ ก็คือเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นได้เลยนะคะ แล้วแต่เลยตามใจ ฟิล์มก็จะใส่อะไรต่อดีนะ ใส่ลูกปัดเม็ดแดงๆ เป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ละกัน นี่เรียบร้อย ข้างบนเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาของตกแต่งด้านบนที่มันดูโดดเด่นนะคะ เช่น หัวใจ นี่นะคะ จะเป็นหัวใจแบบโฮโลแกรม ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อย น่ารักไหมทุกคน เนี่ยแหละของขวัญวันวาเลนไทน์ให้น้องฟิวแบบน่ารักกุบกิบเล็กๆ หรือไม่ก็อาจจะใส่เป็นผีเสื้อด้านบนอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปถูกใจพอดีนะคะ โอ้ น่ารักกุบกิบมาก นี่นะคะ หรือไม่ก็อาจจะไม่ต้องใส่เนาะ เอาไว้ใส่อย่างอื่นแทน เดี๋ยวฟิล์มขอใส่ตัวเล็กๆอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นเม็ดวงกลม เพราะว่าเวลามันปมแล้วใส่ห่วงอ่ะ มันจะได้ดูไม่ติดกับหัวใจเกินไปเนาะ คลิปนี้ก็คือแบบถ่ายปุ๊บลงปั๊บนะทุกคน ฟิล์มอาจจะพูดผิดเยอะหน่อย นี่นะคะ แล้วก็มัดปมได้เลย นี่มัดปมปกติคือเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็มัดแบบนั้นได้เลยนะคะ อันนี้ฟิล์มมัดลงไปก่อนทบหนึ่งแล้วก็ใส่ห่วงเข้าไป นี่แค่นี้เอง ก็คือเหมือนแบบดันปลายเขาอะทุกคน ให้มันแบบว่าติดกับตัวที่เรามัดปมไว้ มันจะได้ติดกันแล้วก็ไม่ขาดนะคะ จะได้ขาดยากกว่าเดิม นี่เพราะฟิล์มเชื่อว่าหลายๆคนจะมีปัญหาแบบ สั่งมาปุ๊บแล้วมันขาดง่ายอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ร้อยเองแล้วมันขาดง่าย ฟิล์มก็เลยจะทำด้วยวิธีนี้นะคะ นี่ทุกคน ชื่อน้องฟิลก็จะเป็นแบบนี้ FIELD โทนสีชมพู แล้วก็ส่วนไข่ปลาทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าฟิล์มจะใส่สีอะไร ใช่ค่ะ ฟิล์มจะใส่สีชมพูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาร้อยแยกอีกอันนึงด้วยนะคะ เอาไว้ตกแต่งห้อยเพิ่มข้างๆ ฟิล์มก็จะใส่หมีให้น้องด้วย นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะห้อยของอย่างอื่นเพิ่มด้วย นี่จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ค่อยๆ ดึงเขาลงมา เพราะเมื่อกี้ปมมันยาวทุกคน มันก็เลยจะรูดยากนิดหนึ่ง นี่เป็นแบบนี้ น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะร้อยเป็นพวกผีเสื้อหรือว่าหัวใจอื่นๆนะคะ มาห้อยด้านข้างให้มันแบบดูยาวๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอร้อยแป๊บหนึ่ง นี่ แล้วก็เดี๋ยวใส่ห่วงนะคะ นี่นะคะทุกคน พอฟิล์มมัดปมอ่ะ แล้วคือเหมือนแบบมันตึงไปนะคะ น้องเลยออกมาเป็นทรงแบบนี้ เป็นแบบนอนตั้งแล้วก็นอน เอ้ยแต่มันก็เก๋อยู่เว้ย งั้นเราก็จะใส่เข้าไปในนี้เลย อยากจะบอกว่าเอ้ยน่ารักเหมือนกันนี่หว่า นี่ น้องก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ทุกคน แล้วก็เรียบร้อยของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับน้องฟิลนี่นะคะ น่ารักกรุบกริบมากต่อไปเราก็จะมาห่อใส่ซองกัน นี่นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เนาะฟิล์มก็ไปหาเป็นพวก Post-it นะคะ โทนสีชมพูมาแล้วก็ซองน้ำตาลแล้วก็กระดาษ100 ปอนด์นะคะ มีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ปากกาที่เราจะมาเขียนกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันแต่ฟิล์มรู้สึกว่ามันใหญ่ไปฟิล์มอาจจะตัดออกนะคะ ฟิล์มก็จะใช้เป็นที่ตัดแบบนี้ นี่นะคะ อ่ะ ฟิล์มก็วัดก่อนเลยว่าฟิล์มแบบจะเอาประมาณไหน ก็คือแบบจะไม่เอาใหญ่มากนะคะ อ่ะ ออกมาแบบนี้นะคะ อ่ะ เราก็จะเขียนใส่อันนี้ อันนี้จะเป็นซองใส่เฉยๆ แล้วก็เป็นเหมือนของแถมอารมณ์เหมือนเราขายของอะทุกคน อ่ะ Happy วัน Valentine Day นี่ แค่นี้นะคะ แล้วฟิล์มก็จะใช้สติกเกอร์ อันนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ในซองนะคะทุกคน ฟิล์มมีซองแก้วด้วย เดี๋ยวเราก็จะใส่ซองแก้วนะคะ ซองแก้วก็จะเป็นซองใสๆแบบนี้ ใส่แนวนอน แล้วก็เป็นพวงกุญแจ แล้วก็เอาตัวสติกเกอร์มาแปะนะคะ นี่น่ารักมาก เป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวซองก็คือ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้านหน้า กำลังคิดอยู่ว่าจะให้แนวตรงหรือว่าแนวนอน แนวนอนละกัน Happy Valentine แล้วก็สติกเกอร์เราก็จะหาจากในเล่มของเรานะคะ หาสติกเกอร์ที่แบบต้องใช้ก่อน เฮ้ย นี่ไง นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ซอง นี่นะคะก็จะเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับน้องฟิล และนี่นะคะก็จะเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ ที่ฟิล์มเนี่ยทำขึ้นมาในปีนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบนะคะ หรือว่าอยากให้ฟิล์มทำคลิปอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากเห็นน้องฟิลเนี่ยได้รับของขวัญวันวาเลนไทน์ชิ้นนี้จากฟิล์มก็ดูให้จบคลิปนี้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องฟิลกัน งั้นสำหรับคลิปนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนชอบนะ บ๊ายบาย
นี่ทุกคนเราแกะได้แล้ว มันเป็นซอง มันเป็นซองที่แบบ กำลังพอดีมือ น่าจะเป็นแบบพวกกำลงกำไลนี้ อันนี้คือไม่ได้เห็นนะคะทุกคน เห็นไหม
ชอบไหมชอบไหม
อุ้ยน่ารัก สีชมพูคุณน้องฟิวชอบสีชมพูไงทุกคนคือแบบ Happy วัน Valentine Day Gift for you
For you น่ารักไหม
นั่นแหละคือที่หายไปนานๆนี่คือนั่งอยู่ข้างบนจ้ะ
ใช่นั่งทำไม
น่ารัก
ไหน
อุ้ยเป็นน้องหมี หมีสีชมพู
ชอบหรือเปล่า
ชอบหมีมากค่ะทุกคน
ให้น้องฟิวเรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย